ทำไมมึงซำทำไมมึงทำอะไรมานเนี่ยกูก็แค่ขอเงินร้อยเดียวเงินแค่ร้อยเดียวให้กูไม่ได้แล้วหรอมึงเป็นพี่กาตาย,ดดยว่างเฮ้เที่ยงมึงบ้าจพีกล้เกิดเรื่องอะไรขึ้นพี่กุลคือว่าไม่ใช่พี่กุลเนี่ยจะห่วง,ส,งสั่งน้องอะไรเลยนะจ้าแต่พี่กุลบอกแล้วว่าจะนำเงิน200นี้ไปซื้อยาให้กับแม่แต่ว่าดอกแก้วไม่อยอมนะจ๊ะพี่ พี่กุลจ้าเธอจ้าพาพี่กุลไปอยู่ในครัวทางนี้พี่จัดการให้ฝากด้วยนะจ้ามึงอย่าหนีนะมึงอย่าหนีนะมึงมาเอาอะไรมาให้กูเสือกอะไรมึงเสือกอะไรมึงนี่ไม่รู้พี่รู้น้องนะมึงนี่ต้องเจอกับกูมันอะไรกันนักหนาวอะเรื่องของกูแค่พี่พี่พ่อกูเด้มึงรู้บ้างไหมเงินของมึงหนึ่งร้อยบาท มึงซื้อสีทาเ็บได้หนึ่งขวดแล้วไงแต่พี่กูนมันหาบของไปขายตั้งแต่เช้ากว่าจะกลับเข้าบ้านก็เย็นหาเงินคนเดียวเลี้ยงแม่เลี้ยงมึงเลี้งของพ่อเงแต่ชีวิตของกูต้องดำเนินด้วยเงินเงินเท่านั้นที่จะซื้อกูได้วันนี้เป็นไงเป็นกันแม่กูไม่กลัวพ่อกูไม่กลัวถ้าวันนี้กูสั่งสอนมึงไม่ได้กูเตะมึงไม่ได้มึงอย่ามาเรียกกูไอ้กล้าล้กัน พูดจากลิ ını, ้งกลอกอีดอกมุกดาฮะมุกดาฮะก็มึงที่ดอกดอกอะไรอาจารย์เขาไม่ให้ยามถ่นะมึงก็มึงที่ดอกแก้วพูดจากลิ้งกลอกอีดอกแก้วคนดูเขาแซวเสียดสี ใส่ดื้อด้านสันดานไม่ดีเป็นพี่มึงนี้หน้านายหมูก้าวผมมวยนี่ไม่เคยช่วยแม่มีฟังกระแสพ่อสอน,นอมองแล้วอัดอัน้นอีปัญญาอ่อนพี่น้องกะลอนเลวลายถ้าหากขึงขังและไม่ฟังข้าคนเขานนจจะดา่า โครทายมึงเป็นแค่ ถอ,ถอยไปไกลไอ้ก้าเดี๋ยวกูเปลี่ยนหน้าตายโโิโอโ้โ,อโหโอ้โหโอ้โหนายตายาอะไรขนาดดีแล้วเนี่ยอาเตียงเนอ เดี๋ยวเดี๋ยวคุปอ่ะเดี๋ยวก่อนร้องอะไรเนี่ยไอชาติไพยใจผีมึงมาอวดดีด้ตัวไายไม่น่ายกย่องพี่น้องระยำด่ากูและกระนำแล้วนี่ถ้าเจ็บใจพับผ่าด่ากูหน้าผีอีชอกกะรีปากรา ปูปากท่อนอีนอ,อกระทิงและอีปอบเข้าสิงแดกไส้แดกไส้มันแดกไส้มันอไอป่าปาฮีนี่เดะเด็กเยอะแยะร้องอะไรให้มันมีสาระหน่อยหนูไม่ได้ยาบคายแม่ใหญ่หนูจะลองทำว่าไอปาก พอนดูหกตละลีรลองอช, <า S 2> ชัเจนไอผาฮีผีกระหังวันนี้ดาตังออกเสือลองดูใครจะสีเอีผีก็ตสืออ้าอ้า,อาแดกแดกที่มันแดกที่มันเอเป็นกระสือหรือไงลองดูใครจะสีเลีผีกรสือเดี๋ยวเตะล่วงคือจับใคร มั่นใจนะ <มา S 1> ว่าจะรับได้ขอเสียงก้องเชียร์หน่อยนี่แม่ด <İ Brig id timing> ังก็เขาเลยขอบคุณแม่จ้าแม่จ๋ามีสัก20ม่อร้องใหม่ไอ้ปากอะไรนะลืมแล้วไอ้หน้ากระบอกปากเป๊ะเฮ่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 เฮียงกูไล่เตะให้ตาย